โอเคไหม เอาละครับเพื่อนๆวันนี้ มี งานเนียบๆอีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือเป็นตัวถ่างประตูคันนี้เป็นตัวถ่างประตูของ Mitsubishi L300 นะครับผมนี่ สำหรับ L300 เขาจะมีซ้ายแล้วก็มีขวานะครับผม วันนี้ลูกค้าส่งตัวอย่างของเดิมมาสำหรับตัวถ่างก็ประกอบให้แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆ ก็จะงานจะเป็นงาน จัดประกอบแบบเช่นกันนะครับมีการตัดแต่งประตูบ้างนะครับผมนะฮะงานก็จะเนียบๆสวยๆเลยครับผมนะครับพร้อมกับ ปรับแต่งลูกปืนให้ครบๆให้ใช้ได้ดี นะครับ งานชุดนี้จะส่งไปตจวนะครับ แบบตัวถ่างประตู Mitsubishi L300 นะ นี่ก็เป็นผลงาน พิเศษอีกหนึ่งชุดที่แบบเนียบๆที่ทีมเรา handmade จัดให้นะครับเพื่อนๆนะ ก็พร้อมที่จะไปต่างจังหวัดแล้วครับนะขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณครับ